ย่าเพิ่นกำลังสิปิ้งปลาปลามาแต่ไสย่า
น้องไปนี่มา
อืม
มึงไปเทศนะนะเออกูขึ้นไปอยุ่นไปเห็นแล้ว
กระดูดมาแต่หัวแต่ห้องพี่น้องเอ้ย
อื
คิดว่าอยู่
ม
มึงคือบอกว่าเจียวปลาแดก
ปิ้งปลา
ทำทรงพระจีบเอาเยิง
เพชร อืม
เยิงมาปะเนี่ย
พอน้องแทนก็จะสิเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย
ไปลากมะม่วงหาตัวเย็น
ไปล้างมะม่วงให้ตู้เย็นนี่ซะ บ่ได้ลักและถ้าลักก็เจ้าของสิเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าลักนะเจ้าของนะบ่เห็น
เอาเลยแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
อืม
กูลงยังเกี่ยวเมื่อคืนนี่ได้อยู่สามโล
ปู่เพิ่นกำลัง เฮ็ดครัวใหม่พี่น้องเอ้ย
ลังปวดลังบวงพี่น้องมันบ่มีของลังปวดลังบวง
แตกไหมลูก
จักเกาะนี่นะย่ามันเหลือบ่
เรื่องมันเหลือจะเกาะมันเป็นหาพวกคิดกูบอก
ครับจะมาเรือจะก้อน
เหลือเฮ็ดห้องนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดครัวใหม่
ไม่สั่งละได้จ้ะ
สี่ร้อยเกาะ
หัว
แล้วสิมุ่งออกไปอีกว่านี่นะย่า
บ่มีกังบ่มีเงิน
บ่มีเงินว่าซะพี่น้องเอ้ย
เงินก็บ่มีเงินมุงดอกฟ้านี่นี่ให้คนตกคำ
เอาปลาในนี่ให้คนโตห้ำมันก็อัน
แต่มันแข็ง
ให้มันแข็ง <laughs> แม่นอยู่แล้วคนโตห้ำแต่ว่าเฮาสิออกมาล้างถ้วยล้างบ่วงอะติ
ออกน้ำบ่ตก โอ้
เพิ่นสิเฮ็ดครัวใหม่ ก่อสูงอยู่ในปูหรือเอาตามบล็อก
เบิดเลยนะนี่อีกเดียวเดี๋ยวนึงก็เบิดบอกบอกเบิดเลยพอ
เออบล็อกเบิดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เอาตามเฮามีเฮ็ดตามเฮามี เคยใหม่ <laughs> ทางนี้ผสมปูนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มันเยี่ยงก่อน
บ่ไปสู้โลดถ้าอยากไปกะ สิเทพื้นนำบ่นี่ปู่
เอ๊ะ
อืมเพิ่นสิเทพื้นนำพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเทพื้นนำ
สีมาแล้วบ่โท
แดดๆซะพี่น้องเอ้ย
จำแล้วนี่ ทางใหม่
โอ้ย ยังอันนี้มันสิบ่ลบบ่
หัวจักน้ำชุบเจ้าแหล้ว
มันได้เบิ่งนะมีติดไปก็ติดไปแล้วหัว
แน่น้ำกันพี่น้องว่ามันตรงหรือมันบ่ตรง มันบ่ได้ตรงได้อะเนาะ พูน ก่อนถ้าผู้ตีเขาทางนี้
ไหน เออคันนี้
แน่นี่แหละพี่น้องแซงบ่แม่นสร้าง เป็นแซง เออเออ
กูบอกกูบอกกัน
ไอ้กูงูกินเขียด
เออพอแล้ว ให้แม่น้องแทนเป็นตาเป็นอันแน่เป็นอันเสือกบ่เอาเสือกอันเน่งมันก็เลยอันนะ มันเลยก็ขดงองอ รอเบิ่งรอส้มตอนเทพืชนะพี่น้องเนาะว่าสิ เป็นอะไร เพิ่นกำลังสิตะมาพริกพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยัง
ซอยซอยให้ นี่พี่น้อง
พี่ถ่ายบ่
เพชรบ่พี่น้อง
เจ้าพี่ถ่ายบ่
ท่าหยัง
นี่แหละ
เอา
แม่เทนถ่ายลูก
เออถ่ายไป ไปลงมือละคลิปนี่แหละ ทำซองโฆษณาเขา อ๋อแม่
ปลาพอแล้ว
มี
เดี๋ยวเนาะมันเพชรโคตร
เนี่ย มีหมูยอนำพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นสองโล
ปลา แม่ คือใส่อะไรมาพริกเอาเคียงกับมีดนะ
อืม สู้ว่าเผ็ดก็เอาเผ็ด
ถ้าซีมือย่านะรับรองพี่น้องเลือดสออก
เค็ม
บ่เค็มแล้วพี่น้องแซ่บ
สากะน้อยๆหนึ่ง
สาดน้อยพี่น้องเอ้ย
โคกปะโคกใหญ่
ไปปักช่องก่อนจะสิเอามาใหม่พี่น้องมันผสมโคกโคกกะ แม่แพ็กซื้อให้พี่น้องเอ้ยเจ้านี่
เจ็ดเสื้อแดกซื้อให้พี่น้อง
อืมเจ๊แสดงซื้อให้
ห้ามบ่มีเงิน
บ่มีเงินพี่น้องถูกแห้งไปเส้นเขา มันก็เลยไปจ่ายให้พี่น้อง เพราะว่าเงินเงินค่าข้าวก็เฮ็ดเทือนเบิดแหละพี่น้องเอ้ย
หน่วยเท่าไรเนี่ย บ่เนี่ย
เฮ็ดห้องเบิดแหละ
หน่วยเท่าไร
ร้อยสิบบาท
หน่วยละร้อยสิบบาทพี่น้องเอ้ย น้องเอิญผัด
เงินค่าข้าวประเทศห้องเบิดพี่น้อง
เฮ็ดห้อง
เบิดหมื่นหกพี่น้องเอ้ยพอดีกับเงินค่าข้าวเลย ก็เลยไปเซ็นโขกเขาเจ๊เสด็จไปไปจ่ายให้พี่น้อง
ห้องก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเลย แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยห้องก็ อันนี้สเลยอันนี้ห้อง ห้องนี้คือห้องน้องเอิญพี่น้องเอ้ย ห้องน้องเอิญ ห้องนี้คือห้องน้องอันนี้ ห้องนี้คือห้องน้องอันนี้ เอ้ย นี่ อันนี้แฟนน้องอันนี้เพิ่นนอน เพราะว่าเมื่อนี้เมื่อคืนเพิ่นนอนพี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นนอนคนเดียวเพิ่น อืม แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หน้าเพิ่นกำลังพี่น้องเอ้ยกำลังสิตับ
มันแข็งแน่
นั่งลงแกงหยัง
แต่ว่าตอนกินนะอยู่ซ่องหญ้าพี่น้องเอ้ย
เจ๊สายแดด
เก็บเมียนทงนะ
เก็บเมียนแห่งถูกแห่งง่า
อืม
นี่แม่สู
ถึงถูกยากพี่น้องเอ้ยหาทงสิใส่กันยังกระบ่มี
ถูกง่าราคากูนี่
อืม เบิ่งในพี่น้องสิเด็กเบิดบอกกันนี่พี่น้องเอ้ยว่าความสุภาพ มันหลายโพด
สิแตกเบิดว่า
อืม
ปรุงซะก่อนตวน
อ่ะลงก่อนเนาะ
ปรุงซะก่อนในโขกนะ
บัว เอาน่ะเอาประเด็กคุณในปนนะเจ๊เอามาจองนะเอิญจองตัวน่ะพี่ขิวนะ
มื้อเอื้อน
เรื่อง
ปลาแดกโอ้อย่าปนกูมา
บ่ปนบ่ ชดๆหรือบ่
เบิดอะไร
เทลงเบิดเลยนะ
เบิด
อื
ชดกับบ่พอ
เด้น้องแดงนะ
ม
เออผสมผสานปลาแดกสองอย่าง
ผสมสาร
โอ้
อีกเออเอออืม
เป้า ยพี่น้องเอ้ย
น้ำตาล
โมเข้มก็เปลือง
ไปนวดลงก่อนพี่น้องไปนวดลงก่อนชิวาน้ำตาล
หนึ่งอีกอีกอีกสองหยุด
สามตี
สองพี่น้อง
น้ำตาลน้ำตาล
สองสองบ่เอาทามแซ่บ
เพิ่มน้ำตาลน้ำเนาะ
อืม
ตาลหนึ่งบวง
หนึ่งบวงเอาบวงหนึ่ง
น้ำตาลนิดหนึ่งบวง
โมเมน โมเมนน้ำตาลแต่กูสื่อมาบ่ฮะ
ตาลหนึ่งบวง
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยใครอยากหมดจอมากินอยู่ซ่องหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำตาลลงมาหนึ่งพี่น้อง
น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย
จั่วๆพี่น้องมาเลย
ยั่วยั่ว
ยั่วๆพี่น้อง
บางเด่นบางหน้าเราลงเลย
ลงมือเรียบร้อย
ไปแต่ไปแต่สิได้ซื้อโคกใหม่เลย
มาเอาขึ้นมาสิจิ้ม สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีหลังไม้หลังกล้องอืม
ซีม
ความว่าคนนี้เอาขึ้นแล้วก็มาล่ำตัว
จางบ่
ผสมผสม
มาชมอารมณ์
หญ้าเพิ่นกำลังเสียอารมณ์พี่น้องเอ้ย
อันทางหน้ากระสวนกลางนี่หมด
กูขึ้นมาบ่ได้
อ่าพี่น้อง
ไม่
โขกพี่น้องโขก
มึงกูมีตาเบิ่งไงตี
สังเกต
โคก
มาที่แม่มึง
โค้งเลยได้สนะ
โคกใหญ่
แกเป็นปากกูแตก
ปาดหมู
โคกใหญ่โคกพี่น้อง
เตะกลับคืนเลย
หมูยอลงไป
ไปเซ็นคาเกะแสดงว่าไปจ่ายพี่น้องเนี่ยโคกพี่น้องเอ้ย เบิ่งโคกพี่น้อง
อืมยั่วยั่ว โอ้ย
อืมเป็นตะเสะตะจู
พอพอนี่นี่
ยั่ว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 พี่น้องเอ้ย
จอ เทียแต่สากหน่อยพี่น้องเลย
เตะบวก
เอาออกถ้วยนี่เอาถ้วยมาใส่งานนี่ ป้าเป็นตะเสะแค่พี่น้อง
อันนี้
เส้บ่วงมือลิงนะ
เราเบิ่งเราส้มตอนกินอยู่สองหญ้าเจ๊ท้ายแดกเนาะพี่น้องเนาะว่าสิแซ่บสินัวซำใด
แม่งกลายมาสนั่น
ปาดพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บนัวพี่น้องเอ้ย
แซ่บเวอร์ เบิ่งพี่น้อง อืมคักหลาย
แซ่บได้ใจ
แซ่บหลาย
ซีมือเจต่วนพี่น้องเอ้ย
ซิม
หัวล้านคือมันอะไร
ไปไปไปเอาไปเลย ยกไปลูก แซ่บหลาย
เรือปิ่งป่าพี่น้องเอ้ย
อันนี้กินข้าวต่อพี่น้องที่สมเร็จกินข้าวต่อพี่น้องเอ้ย
กินข้าวต่อได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าสิ
เงินสิยังได้นี่
ถ้ากินตำข้าวปุ้นอิ่มแล้วก็คือ อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ แต่งผ้าขาวพี่น้องเอ้ย
คุณพักไม่ให้ท่านใส่เป็นนัว
มีสมภาคนำพี่น้องเอ้ย นี่นะตำข้าวปุ้นปะทะยังตำข้าวปุ้น
ประทะตุ่มผัก
ปะทะสมภาคกับปิ่งป่าพี่น้องเอ้ย รับรองแซ่บคักแท้ๆพี่น้องเอ้ยโอ้ยแจ่ว อืม ปิ้งปลาข้อปิ้งปลาขาวปิ้งปลาเข่งพี่น้องเอ้ย ปะทะกับ สมพักเนาะพี่น้องเนาะแม่งแท่นกับสิเดล่าคลิปเพียงเท่านี้เลยเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสู่กูสุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนเนาะตำข้าวปุ้นอยู่ช่องย่าเจ๊สายแดงเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
อืม